สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง ORAWANNANA ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกลายนี้ค่ะ ขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดคูณสิบสอง สูง ยี่สิบสี่ เซนติเมตรค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ในการทำ เส้นพลาสติกชุดที่หนึ่งเป็นเส้นขนาด สิบสอง มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีฟ้า สิบสอง เส้น สีขาว แปด เส้น ความยาวอยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่สองเป็นเส้นขนาด สิบสอง มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีฟ้า หก เส้น สีขาว สี่ เส้น ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่สามเป็นเส้นขนาด สิบสอง มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีฟ้า สิบสอง เส้น สีขาว แปด เส้น ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรค่ะ สายยางทำสายกระเป๋าขนาด แปดคูณเก้า มิลลิเมตร ความยาวของสายยาง ยี่สิบแปด เซนติเมตร จำนวน สอง เส้นค่ะ หมุดตอกสายกระเป๋า หัวหมุดขนาด แปด มิลลิเมตร ขาหมุดยาว สิบ มิลลิเมตร จำนวน แปด คู่ค่ะ เหล็กเจาะรูขนาด สาม มิลลิเมตร เหล็กครอบตอกหมุดเบอร์ แปด เขียงรองเจาะรู ค้อน หัวแร้งบัดกรี กระดาษกาว กิ๊บหนีบผ้า และกรรไกรค่ะ วิธีการทำ อันดับแรกให้นำเส้นพลาสติกชุดที่หนึ่งมาวางเรียงกันไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่สองมาสานนะคะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละหนึ่งเส้นค่ะ การเรียงเส้นของเส้นชุดที่สองก็จะเป็นเส้นสีฟ้า สีขาว สีฟ้า สีขาว และสีฟ้า สลับกันไปแบบนี้สองรอบนะคะ เมื่อสานเส้นชุดที่สองครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ แล้วก็จัดปลายเส้นทั้งสองด้านให้มีความยาวเท่ากันนะคะ จากนั้นก็ให้นำกระดาษกาวมาติดไว้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะนำเส้นพลาสติกชุดที่สามมาสานค่ะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละหนึ่งเส้นนะคะ การวางเส้นของเส้นชุดที่สามก็จะเป็นสีฟ้า สีขาว สีฟ้า สีขาว และสีฟ้า สลับกันไปสี่รอบค่ะ เมื่อสานเส้นชุดที่สามครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ ให้พับล็อกเส้นไว้แบบนี้ด้วยนะคะ นำกิ๊บหนีบผ้ามาหนีบไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปสานเส้นด้านข้างกันนะคะ เราก็จะเริ่มสานจากเส้นนี้ค่ะ ให้สานไปทางด้านซ้ายมือนะคะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละหนึ่งเส้นค่ะ สานด้านนี้ครบหมดทุกเส้นแล้ว ต่อไปก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามเลยค่ะ เริ่มจากเส้นแนวตั้งนะคะ เส้นที่อยู่หลังเส้นสีฟ้าเส้นบนสุด ให้ดึงแล้วก็พับเก็บลงมาแบบนี้หมดทุกเส้นเลยค่ะ ต่อไปก็ให้ดึงเส้นแนวนอนค่ะ ปลายเส้นอีกด้านหนึ่งให้พับล็อกไว้แบบนี้นะคะ เวลาเราดึงเส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากที่ค่ะ ดึงเส้นเสร็จแล้วก็ให้บีบก้นกระเป๋าแล้วก็มุมด้านข้างกระเป๋านะคะ ด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านที่เหลือก็ให้ทำในลักษณะแบบเดียวกันเลยนะคะ สานในแต่ละด้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงาม บีบก้นกระเป๋าแล้วก็มุมด้านข้างกระเป๋านะคะ ตอนนี้เราก็สานครบหมดทุกด้านแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเชื่อมทั้งสองฝั่งให้ติดกันค่ะ ให้แกะเส้นที่เราพับล็อกไว้ก่อนหน้านี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ให้สอดเส้นไปตามช่องแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราทำครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามค่ะ ดึงจัดทรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ให้บีบก้นกระเป๋าแล้วก็มุมด้านข้างกระเป๋าค่ะ เสร็จแล้วก็ให้สอดเส้นเพิ่มไปอีกนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ตัดปลายเส้นที่เหลือออกได้เลยค่ะ เส้นที่อยู่ด้านในก็ให้ตัดปลายเส้นที่เหลือออกเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บเส้นบริเวณขอบปากกระเป๋ากันค่ะ โดยให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด สิบสอง มิลลิเมตร สีฟ้า ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตร มาจำนวน สอง เส้นค่ะ เส้นที่หนึ่ง ให้สอดเข้าไปใต้ช่องของเส้นที่เราพับเก็บลงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สอง ให้วางประกบเส้นด้านบนไว้ค่ะ แล้วก็พับเก็บลงมาแบบนี้หมดทุกเส้นเลยนะคะ เก็บลงมาครบหมดทุกเส้นแล้ว ก็ให้ใช้กรรไกรตัดปลายเส้นที่เหลือออกเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมากำหนดจุดที่เราจะเจาะรูเพื่อตอกหมุดใส่สายกระเป๋ากันค่ะ โดยให้นับจากเส้นด้านข้างเข้ามา หก เส้นนะคะ วัดจากขอบด้านบนลงมา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่ สอง เซนติเมตรนะคะ ตัวกระเป๋าเราก็จะใช้หัวแร้งบัดกรีในการเจาะรูนะคะ เพื่อป้องกันการแตกของเส้นค่ะ สำหรับสายกระเป๋า จุดที่เราจะเจาะรูให้วัดจากขอบสายยางเข้ามา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่ สอง เซนติเมตรนะคะ ตัวกระเป๋าเราก็จะใช้เหล็กเจาะรูในการเจาะค่ะ เจาะรูเสร็จแล้วก็ให้นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้เลยค่ะ เส้นพลาสติกที่เราใช้สานสายกระเป๋าใช้ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนวิธีการสานสายกระเป๋าเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ ต่อไปก็ให้นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้บนตัวกระเป๋าค่ะ นำหัวหมุดมาวางประกบด้านบน แล้วก็ตอกให้แน่นเลยค่ะ เส้นที่เหลือก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube ORAWANNANA ด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมก็คือเพจ Facebook ORAWANNANA ค่ะ ฝากติดตามทั้งสองช่องทางด้วยนะคะ